เกิดอะไรขึ้นครับมีช้างวิ่งมาครับผม ดูครับผมเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ ดูเกิดอะไรขึ้น มีช้างวิ่งมาอย่างเร็วเลยครับผมหนุ่มเต้นโชว์แล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้มาขึ้นบ้านใหม่พายชัยมงคลนะครับผม ก็ทำพิธีนะครับผมหลังคาก็ยังไม่มีนะครับ หลังคาก็ยังไม่มีแต่เราทำ พิธีก่อนนะครับผมนี่ครับผมเราเอาผ้าสแลม เอาผ้าเต็นท์นะครับทำหลังคาก่อนนะครับเพื่อจะให้เป็นพิธีนะครับผมเพื่อจะได้เป็นพิธีนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับวันนี้วันดีครับผมเพราะว่าถัดจากวันนี้ไปก็จะเป็นเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดก็ไม่สามารถขึ้นบ้านได้นะครับเราก็จะเอาเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับผม ก็ส่วนคะแนนต่างๆนะครับค่าสันไทยก็ครบแล้วนะครับเหลือเฉพาะค่าช่างนะครับวัน วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ช่างก็คงจะได้เริ่มสั่งหลังคานะครับ ช่างก็คงจะได้เริ่มสั่งหลังคามามุงหลังคาให้นะครับ ค่าสันไทยก็ได้ครบแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ ค่าแรงช่างนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านพายชัยมงคลนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านพายชัยมงคลอันนี้แม่คนอ้วนเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้แม่คนอ้วนนะครับ อันนี้พ่อคนอ้วนนะครับผมพูดไปนะครับ <laughs> โอ้เป็นพิธีอันดีงามนะครับผมเป็นพิธีอันดีงาม
เร็วเราที่เร็วสิ หาเอ้ย ทำไมไม่เรื่องเลย
โอ้ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ ดูครับผมเกิดอะไรขึ้นครับมีเกิดอะไรขึ้นครับมีช้างวิ่งมาครับผม ดูครับผมเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ ดูเกิดอะไรขึ้น มีช้างวิ่งมาอย่างเร็วเลยครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ มีช้างวิ่งมาร่วมงานด้วยครับผม อย่างเร็วเลยภูผาครับผมภูผา ภูผาตื่นสายครับวันนี้ตื่นสายมาไม่ทันนะครับปูรีบเลยครับ เสื้อก็ไม่ได้ใส่มาครับผมโอ้ อย่างรีบเลยครับ โอ้มาอย่างรีบเลย ครับดวดดวดดวด นะครับ โอ้มาถึงก็เต้นเร็วนะครับผม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ รีบมากๆเลยครับผม วันนี้มาขึ้นบ้านแสดงความยินดีกับพายชัยมงคลนะครับผม วันนี้มาสามเชือกเพราะว่าสถานที่ไม่ได้กว้างขวางนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาเยอะนะครับผมมาแค่นี้นะครับผมพอ อ่าสะดวกนะครับผมมาเยอะกว่านี้ก็ไม่สะดวกนะครับผม
ได้ ได้มาหลายอย่างอยู่ตัวล่ะ
นี่ก็ นี่ก็แห่รอบสามรอบครบแล้วนะครับผม
พบพ่อบ้าผ้าทองดาวก็ได้มา แนวอยู่แนวกินก็ได้มายิ่งไส้น้อยใหญ่ก็ได้มาเมื่อ เดี๋ยวขันที่สี่
นี่นะครับผม
เจ้าแลนมาหาเหยียบขันที่หาเจ็บป่วยไข้เฮ็ดนี่อย่าได้มีเหยียบขันที่หกให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้านเหยียบขันที่เจ็ด ให้ได้พ้นโทษพันธนะเหยียบขันที่แปด ให้ได้เป็นพญาเหนือหมู่เหยียบขันที่เก้าให้เงินไหลเข้าสู่มือละแสนเหยียบขันที่สิบของกำเงินของกำแน่นได้ไผเอามาได้ เหยียบขันที่สิบเอ็ด ห่วย
โอ้สามหล่อนะครับผมสามหล่อสามมุม สามหนุ่มนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านพายชัยมงคลนะครับ โอ้นี่ครับเป็นพิธีนะครับผมเป็นพิธีทาง พราหมณ์หรือว่าทาง อีสานเรานะครับผมประเพณีอันดีงาม ครับ
ว่าโตถาม
ฝันขึ้นนี้ มันว่ารับปากขาบพระจันทร์เราจะไหม ตาตา
คือนะครับผมคือทาง
ตา ตาเอ้ย
อ่า
ฝันว่ารับปากขาบพระจันทร์กินยันพระอาทิตย์
อันนี้โทรมาจากโทรศัพท์นะครับผมเพราะว่า
มันจังสี่บ่มีพิษมีภัย พอสันเด็ดจังไรขายเกียงเสียงเมิด
อ่า คือง่ายๆคือทวดนะครับผมทวดป่วย
จำได้บ่
ทวดเจ้าของบ้านพายชัยมงคลป่วยนะครับนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
เออฝันจังสี่ฝันดีมีลาภ
ก็เลยโทร นะครับผมนี่โทรนะครับโทรคุยจาก
ฝันว่ารับปากขาบพระจันทร์ได้กินยันพระอาทิตย์
โรงพยาบาลนะครับผม โทรคุยจากโรงพยาบาลผ่านโทรศัพท์นะครับผมเป็นโลกออนไลน์ครับผมตอนนี้นะครับผม
ฝันจังสี่บ่มีพิษมีภัยพอสันเด็ดจังไรขายเกียงเสียงเมิดสาธุไปเลยบัด
อ่านี่ครับผม
สาธุเออ
คือ อ่าหมอพราหมณ์นะครับผมหมอพราหมณ์ก็คือคนเฒ่าคนแก่ของบ้านพายชัยมงคลนะครับผมหรือว่าปู่มีปู่เอิบนะครับผมท่านโทรมาจากโรงพยาบาลนะครับผม
อาบัด เอาน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์มนต์ให้ เออน้ำมนต์
ใช้เสียงผ่านโทรศัพท์เอานะครับเพราะว่าท่านไม่ได้
เอโกจิ เดี๋ยวเดี๋ยว
โตโตโตค่ะเป็นคนเบาเลยเด้อ
มาท่านป่วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวแทนนะครับผมตัวแทนของท่านนะครับ
เพิ่นเพิ่นนั่นได้บ่
หมอพราหมณ์คนนี้ก็คือตัวแทนของท่านนะครับตัวจริงก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เพิ่นเอโกเจ็ดผู้ใดเราภาพผู้ใดเนี่ย
โตเป็น
อาจจะ
เอโกเจ็ด
คนเบาวะ
ขัดๆนิดนึงนะครับผม
ผู้ใดอยู่ได้อยู่ภาพที่ใดอยู่ได้อยู่ดอก มาปิดเอาปันนั่งยังใบตองมันยังเป็นกระบวยชลลิชลเล
นี่ก็พรมน้ำมนต์นะครับผมพรมน้ำมนต์
พอผ่านกินแล้วก็เลยกินขึ้นไปตักได้น้ำมากินเบิ้งกินคู่พันกันกินอยู่ปั๊ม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 ว่าปากน้ำคนน้ำคนหวานแก่ซอยน้องเสียหลายแต่นอ
สามหล่อนะครับผมสามหล่อสามมุมนะครับ ชัยมงคลน้ำแตงภูผาวันนี้นะครับมาร่วมงานนะครับ ก็พี่น้องหรือว่า
บ่ตายกับพ่อตื่น
ญาตินะครับผมก็มาช่วยกันเยอะนะครับ
ถ้าแม่น้ำเทพคนตายมาเอโกสุขุนโตผ่านชีวิตขึ้นได้ตักใจเรื่องขึ้นเอากลับขึ้นเมื่อถวายบาทลาซาอาราซาที่พวกอะไรเป็นสร้างผู้พิจารณาบานาปนีแม่น้ำจุฬาเมไลผู้ปัญญาบันไกได้มาเต็มป่องผู้เหมือนน้องได้มาเต็มขันตักปันกันใส่กระบอกเอาแค่แข็งผู้กาผายผู้กาเสียหายหายไปกับที่จะให้ชื่อปากกาจินสาหายไปเต็มผู้ผาเทพดาลูกเอาไม่จินสา
มาร่วมงานเยอะนะครับ
หายไปหน้าที่เสียหน้าที่ไปกลางจินสาหายไปหน้าที่เสียหน้าที่อยู่ป่าผู้จินสามือวันนี้แล้วท่านบัวมิตรกับบัวแฝงผายท่านมิตรทำเราก็มากนำเราตกเกิดขาดออกจากกันท่านตัวนี้ไปทุกแหงแบ่งกันกินไปทุกผายย้ายไปทุกกำนำเราผู้พ้นยังท่านใดปฏิบัติใช่แก่ขาดซึ่งศัตรูนำเราไปได้ผู้ปฏิกรรมมีสารเจ้าที่มีสมภารแก่กาเลี้ยงลาลือดานี่บริวารหลายความพร้อมดับใจเผาโมทนาไม่ได้ผู้ประจำจิตพยักแกหนูเพื่อจะไม่ดูแจเจ้านอกแจเขาวี่วอนวี่วอน
ภูผามาแล้วครับ นี่ดูสุดหล่อมานอนนะครับผมมานอนรดน้ำมนต์ด้วยนะครับภูผาครับ
ไม่ได้ผู้ประจำกำดูดอนแกต่างต่างห้อยเอ็ด ปัญญาท่านจิตปัญญาบันดาลแจเจ้านอกแจเขาลีลาลีลาไม่ได้ผู้ประจำจิตวรภาเจ้าที่มีปัญญาปัญญาเรื่องพระเจ้ามโหสถมีใจอดใจเพียร่มันดวงพระเจ้าเตเม
นี นะครับ รูปหล่อเลยครับผม
ไม่ได้ผู้ประจำจิตอาคาเนเจ้าที่มีเจหะลังเยปวงปอมูมนตีไม่ได้ผู้ประจำกรรมทักษิณโนดีเจ้ามี เจหะลังเยปวงปอมูมนตีไม่ได้ผู้ประจำกรรมทักษิณโนดีเจ้าที่มีเดชานุภาพผาแผ่ในเมือง ผูกแขนผูกแขน
โอ้ ดีใจนะครับผมภูผา
ผูกแขนในอันเจ้าบ้านก่อน
เอ้า
เออ
โอ้โอ้สุดยอดเลยนะครับผมไอ้อีกทีหนึ่ง
เออเขาว่าผูกให้แต่เช็ดพิธีกันละบัด
อีกทีหนึ่ง สามครั้ง โอ้
แค่นั้นละ
สุดยอดเลยนะครับผม
ฮะฮะ
นี่ก็
มาแดกมาแดกบัดนี้เอาเลยทำนั่นละพ่อ
เสร็จพิธีนะครับผมผูก
แค่นั้น
ข้อมือนะครับผมผูกข้อมือนะครับผม
วางเลยเด้
เอาเป่าหน่อยภูผา
อ้าวผูกแขนกันคนละป้ามาผูกกัน
ภูผาจะรดน้ำมนต์นะครับ เอ้ยภูผารดน้ำมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
แก้วกินแล้ววันบ้วนอาจจะสุกอยู่ล้วนมื่นมันมื่นปี สาธุตัวเก่าขางเงินล้านแกนถงแล้วสิ
นี่ดูครับผมใช้ภูผาปอนรดน้ำมนต์นะครับ นี่ชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำเลยครับผม
ครับขอให้มีบุญคำอันนี้สงอยู่ทรงอันนี้สงทรงอยู่สู้คำคำแรงเจ้าผู้น้อยดอกแดงใหญ่ยางไปทางไหนขึ้นรถไปเรือย่นอย่าพบโจรคนไล่เจ้าที่ไปตั้งแต่
ก็ผูกแขนนะครับผมคนต้นนะครับ
ทั้งไหนประเทศต่างบุญจะนั่งจำหลังว่าและว่างแบนล้อมนั่งเจ้าผู้ตัวยามเด้อหลาย
คนต้นคนสวรรค์นะครับผม
มาละอ้าว
ตอนนี้ก็ผูกข้อมือนะครับผมผูกข้อมือ เพื่อ อ่านะครับผมสามหนุ่มเต้นโชว์แล้วนะครับผม ดูครับผมสามหนุ่มเต้นโชว์นะครับผมสุดหล่อนะครับผม เออใช่บางคนทำไมเล่นดิน <laughs> โอ้นะครับผมเต้นรอเลยครับผมโชว์สเต็ปนะครับโชว์สเต็ปนะครับ โอ้แม่ภูผามาแล้วครับแม่คนอ้วนนะครับ ที่หนึ่งครับผมที่หนึ่งเลยครับผมแม่กับลูกนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับผมครอบครัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม